ครับก็วันที่ เจ็ด ตุลาก็ได้ เริ่มขึ้นนะครับ ก็กลุ่มฮามาสเนี่ยที่อยู่แนวหน้าครับก็ เตรียมตัวเตรียมใจไปเลยครับว่าส่วนใหญ่น่าจะตายแน่แต่ว่าไม่ใช่ครับ ตายไม่กี่รายเองครับ แล้วก็บุกเข้ามาเลยทหารส่วนใหญ่ก็ตกใจอยู่เลย ส่วนใหญ่ก็ยังนอนอยู่ ก็ถูกฆ่าตายส่วนใหญ่ถูกฆ่าตายใน ในหอตัวเองในเตียงตนเองนะครับ เพราะว่าฮามาสเข้ามาทุกคนยังหลับอยู่ไม่มีใคร stand guard อยู่ แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยฮามาสก็ตกใจว่าเอ้ยมันมีงานดนตรีด้วยเหรอ ซึ่ง ใน narrative แล้วก็คำที่ mainstream media นั้นพูดก็คือ ทหารฮามาสเข้ามาในงานดนตรีเพื่อฆ่าคนที่กำลังปาร์ตี้อยู่ในงานดนตรีครับ แต่ว่า ไม่มีหลักฐานเลยว่าฮามาสเนี่ยรู้ว่ามันมีงานดนตรีเกิดขึ้น แต่ว่าถึงถึงไหนถึงไหนครับ ก็มีคนที่ไปปาร์ตี้ในงานดนตรีพวกนี้เสียชีวิตโดนฮามาสฆ่าตาย แล้วก็ ถูกจับเป็นตัวประกันเยอะนะครับ นอกจากนั้นแล้วครับหลังจากที่ฮามาสนั้นบุกมาแล้วก็กองกำลังอิสราเอลที่กำลังสู้กับกลุ่มฮามาสเนี่ยก็ได้แจ้งไปที่ เอช คิว นะครับ แจ้งไปที่ base ตัวเองหลัก แต่ว่าการที่พลทหารกำลังเสริมจะเข้ามาช่วยนะครับ ใช้เวลากว่า หก ชั่วโมงครับ ทุกคนก็เลยงงว่าเฮ้ยทำไมมันช้าจังเลย